ทันใดนั้นไมโลก็ขยับเข้ามาใกล้เสยปอยผมของฉันไว้บนใบหูฉันเอาแขนโอบรอบท้ายทอยเขาและสัมผัสได้ถึงลมหายใจตรงหน้าฉันเอนเข้าไปหาทว่าประตูกลับเปิดออกเราจ้องมองอย่างตื่นตระหนกไปที่ไมโลตอนหนุ่มซึ่งมองมาที่เรา
อย่าขยับ กลั้นใจไว้
เขาจ้องเราเขม็งเลยนะ
ฉันว่าเขาคงละเมอ ฉันเป็นงั้นบ่อย เปล่าละเมอสักหน่อย นายคือฉันจากอนาคตเหรอ ไม่ แล้วนั่นก็เจนตอนโต นายก็แค่ฝันไปไมโล และจะตื่นขึ้นในอีกไม่ช้า แหม น่าเสียดายจัง ฉันอุตส่าห์ตื่นเต้นเพราะนึกว่านายกับเธอกลับมาจากอนาคตเพื่อบอกว่าการท่องเวลาเป็นไปได้ และเจนกับฉันก็ได้คบกันน่ะมันเพ้อเจ้อและเป็นไปไม่ได้ อ๋อ โอเค ดีที่รู้ หยิบคุกกี้ให้ทีสิ ขอบใจ
จากนั้นไมโลหนุ่มก็ได้เดินจากไปโอ้พระเจ้าเกิดอะไรขึ้นน่ะนายพอจะมีความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องที่นายเจอตัวเองจากอนาคตในอดีตหรือเปล่า
เออเออเออฉันลืมมันไปหลายปีแล้วล่ะ แต่ใช่ ฉันจำได้ว่าตอนเด็กฉันเคยฝันแปลกๆ เหมือนกับว่าได้เจอพวกเราที่มาจากอนาคต ฉันนึกว่าเรื่องทั้งหมดเป็นแค่ฝัน เหลือเชื่อสุดๆเลยให้ตาย
ฉันขอทำความเข้าใจก่อนนายตอนอายุสิบเจ็ดอยากที่จะคบกับฉันงั้นเหรอไมโลหน้าแดงก่ำ
ฉันนึกว่าเธอรู้มาตลอด แต่แค่ทำเมินไม่สนใจ ฉันเลยคิดว่าเธออาจจะอยากเป็นแค่เพื่อนน่ะ
ฉันก็เคยสงสัยอยู่บ้างอะแต่นายไม่เคยพูดหรือทำอะไร
ก็ฉันหาจังหวะไม่ได้
พวกเราก็เจอกันอยู่ทุกวันนี่นา
เธอไปชอบคนอื่นซะก่อนนี่ ต่อจากนั้นก็อีกคน แล้วก็มาเป็นอเล็กซ์
อเล็กซ์คือแฟนจริงจังคนแรกของฉันก่อนหน้านั้นคือไม่นับ บางคนฉันแกล้งคุยเพื่อจะดูว่านายจะมีทีท่ายังไงด้วยซ้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ ตอนนั้นเธอเองก็ชอบฉันเหมือนกันงั้นเหรอ
อาจจะโอเคใช่หลายครั้งเลยที่ฉันคิดว่าเราคงกลายเป็นได้มากกว่าเพื่อนแต่ถึงอย่างนั้นนายก็เอาแต่เงียบไม่เคยแสดงออกฉันไม่รู้ว่านายต้องการอะไรจริงๆ
เป็นความผิดฉันเหรอ
เหมือนจะใช่นะเพราะงี้นายถึงไม่ยอมมางานแต่งฉันสินะ
ตอนนั้นยุ่งอยู่กับขั้นตอนที่เป็นก้าวสำคัญของการข้ามเวลา ฉันใช้เวลาอยู่กับมันและไม่อยากที่จะวอกแวก แต่ใช่ การต้องทนเห็นเธอเดินเคียงคู่กับหมอนั่นในงาน มันทำใจยากใช่เล่น
บางทีถ้านายพูดอะไรสักอย่างทุกอย่างอาจจะเป็นอีกแบบนึงอเล็กซ์อาจจะดูดีก็จริงแต่มันไม่ได้ราบรื่นไปซะหมดบางทีนี่อาจจะเป็นสิ่งที่ควรเป็นก็ได้รู้อะไรไหมฉันเหนื่อยมากขอตัวหลับก่อนนะ เช้าวันต่อมาเราตกลงกันว่าคืนนั้นเราจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้แน่ใจว่าที่สุดแล้วการทดลองเรื่องวัคซีนจะไม่ล้มเหลวเราไปที่แลบนั่นก่อนตั้งแต่วันนี้แล้วขนอุปกรณ์ออกมาก่อนที่ฉันจะทำพังไม่ได้เหรอ
ที่นั่นคุมแน่นหนาตลอด โอกาสเดียวของเราคือตอนที่พวกเราทั้งคู่ตอนเด็กแอบเข้าไปเมื่อตอนนั้นนั่นแหละ มันเป็นแก็บครึ่งชั่วโมงช่วงที่เปลี่ยนเวรยามพอดี
ซึ่งนั่นก็เป็นช่วงเวลาที่เราทั้งคู่ตอนเด็กจะแอบเข้าไปและเราห้ามให้พวกเขาเห็น
ถูกต้อง เราจะตามพวกเขาอย่างระวัง ทำแค่ป้องกันเหตุต่างๆที่จะเกิดในขนาดที่มันจะเกิด เมื่อเธอชนของบนโต๊ะ เราจะมีเวลาเพียงแค่สามวิ ระหว่างที่มันเคลื่อนที่จากหลอดทดลองไปสู่บีเกอร์ เราต้องไปหลบอยู่หลังเคาน์เตอร์นั่นเพื่อที่จะหยุดมันให้ทันเวลา ฉันลองมาหลายครั้งแล้วแต่ว่าฉันเร็วไม่พอ
ปฏิกิริยาเหนือมนุษย์อาจจะเกิดกับแม่ลูกสามคนของแค่นี้กล้วยๆ เหลือเชื่อมากที่เราซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้นอกโกดังเพื่อคอยให้เจนและไมโลตอนเด็กเดินนำเรารอประมาณห้านาทีก่อนที่จะตามเข้าไปทางหน้าต่าง ไมโลฉันติดอะดันหน้าต่างขึ้นให้หน่อยสิ
เหมือนมันจะไม่ขยับเลยติดได้ยังไง ฉันเพิ่งจะปีนเข้ามาเอง
เดาว่าก้นฉันคงจะใหญ่กว่านายสิท่าทำอะไรสักอย่างสิไมโลดึงแขนฉันอย่างแรงจนในที่สุดฉันก็ผ่านมาได้และล้มทับบนตัวเขา เราพักหายใจกันเล็กน้อยและเช็คว่าไม่มีใครได้ยินเรา เราทั้งคู่เดินไปตามทางสู่ห้องลับ ย่องตามไมโลและเจนตอนเด็กมาอย่างเงียบๆจากนั้นก็ก้มต่ำลงและย่องไปอยู่หลังเคาน์เตอร์เกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่เนี่ย
ไม่รู้สิ กว่าข้างในนี้มีเครื่องหมายสารเคมีติดไว้ ฉันว่าเราไม่ควรจะเข้ามาที่นี่ ฉันเตือนเธอแล้ว
เงียบนะ
มันจะเกิดขึ้นในอีกสิบวิ เธอพร้อมไหม
อืมพร้อมแล้ว เรานับเวลาถอยหลังฉันลุ้นจะได้ยินเสียงหัวใจพอได้ยินเสียงเจนชนเข้ากับโต๊ะอุปกรณ์ฉันก็ลุกขึ้นเอื้อมมือไปหยิบบีเกอร์แล้วดึงออกมาก่อนที่ของเหลวจากหลอดทดลองจะหยดลงไปแล้วฉันก็รู้สึกถึงแรงกระเพื่อมในอากาศเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
เฮ้ย เธอโอเคไหม นี่เราต้องรีบออกไปก่อนที่ใครจะมาเจอเข้า
พอทั้งคู่ออกไปไมโลกับฉันก็ค่อยๆยืนขึ้นมือฉันยังสั่นอยู่ขณะที่ถือบีเกอร์ไว้แน่น ฉันฉันทำสำเร็จ
โอ้พระเจ้า เจน เราเพิ่งกอบกู้โลกจากหายนะได้ รีบออกไปจากที่นี่ก่อนที่เราจะสร้างหายนะอีก
เราวิ่งกลับไปที่ทางเดิมปีนออกหน้าต่างแล้วเห็นเจกับไมโลตอนเด็กย่องนำหน้าเราไปเราตัดสินใจหยุดพักให้พวกเขาล่วงหน้าไปก่อนแต่หลังจากนั้นไม่กี่นาทีก็มีรถดำหลายคันมาจอดเรียงรายอยู่หน้าโกดังอย่างรวดเร็ว ไมโลกับฉันรีบหลบหลังพุ่มไม้ทว่าฉันก็ได้เห็นบางสิ่งที่ทำเอาหัวใจแทบหยุดเต้นเมื่อประตูรถเปิดคนกลุ่มที่ใส่เสื้อกาวและสูทดำก็เดินออกมาและหนึ่งในนั้นก็คือแม่ฉัน ฉันเผลอร้องออกมาก่อนที่จะรู้ตัวซะอีกไมโลเอามือปิดปากฉันเอาไว้ แม่กวาดสายตารอบๆมีอยู่แวบหนึ่งฉันคิดว่าแม่จ้องมองมาทางฉัน
คุณได้ยินอะไรไหมคะ
ไม่นะ คุณได้ยินอะไรเหรอ
แค่เสียงแปลกๆน่ะ สัตว์แถวนี้ละมั้ง
ขณะที่แม่กำลังเดินเข้าตึกไป เธอก็หันไปหาบอดี้การ์ด
ค้นให้ทั่วและทำให้แน่ใจว่าเราไม่มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมา ถ้าเจอแล้วก็รู้นะคะว่าต้องทำไง
เมื่อการ์ดกระจายตัวออกไป ไมโลจึงค่อยๆเริ่มดึงฉันถอยหลังไปที่รั้ว เขาใช้แผ่นไม้งัดสร้างทางเดิน พวกเราวิ่งหนีออกมาอย่างรวดเร็ว ไมโล หยุดก่อน หยุด ฉันหายใจไม่ทัน แม่ของฉัน แม่ของฉัน มีส่วนรู้เห็นในโครงการไวรัสชั่วร้ายนี่งั้นเหรอ นี่นี่นายรู้เรื่องแม่ของฉันมาก่อนแล้วเหรอ
สาบานเลยว่าไม่รู้ ครั้งหลังๆที่เข้าห้องไปห้องนั้น ฉันหนีไปก่อนที่รถพวกนี้จะมาถึง ฉันก็เพิ่งเคยเห็นเธอเป็นครั้งแรกเหมือนกัน
บ้าบอสิ้นดี แม่ฉันเป็นที่รู้จักในฐานะคนที่ใจดีมากในเมือง แม่ไม่ใช่คนแบบนั้น เธอจะเป็นคนเย็นชาและน่ากลัวแบบนั้นได้ยังไง เธอเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างอาวุธได้ยังไงกัน
ฉันเสียใจด้วยนะเจน
ไมโลกอดฉันไว้ขณะที่ฉันสะอื้นซบอกเขา ฉันอยากกลับบ้าน กลับไปปัจจุบัน เรากลับกันเลยได้ไหม
ใช่ เอ่อ ฉันขอกลับไปเอากระเป๋าที่คฤหาสน์ก่อน เราจะได้กลับบ้าน
ฉันยังสะเทือนใจตอนกลับมาถึงคฤหาสน์ เขาบอกให้ฉันรอที่สวนขณะที่เขาไปเอากระเป๋า ทว่าไม่นาน ฉันก็เห็นเจและไมโลออกมาจากบ้าน ฉันซ่อนตัวทันที ฉันเห็นพวกเขาเดินลงบันไดมา ทันใดนั้นไมโลก็คว้าแขนของฉันไว้
เจนนิเฟอร์ มีบางอย่างที่ฉันต้องบอกเธอ
นายไม่เคยเรียกฉันว่าเจนนิเฟอร์เลย ฟังดูจริงจังนะ
ใช่ แต่ก็ไม่ใช่ คือใช่นั่นแหละ แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก ยังไงก็เถอะ ฉันไม่เป็นไร ฉันโอเค เธอเข้าใจไหม
นี่นายเป็นลมชักเหรอ
เปล่าๆ ฉันแค่อยากจะพูดบางอย่างโอเค และฉันจำเป็นต้องพูดคืนนี้ก่อนจะเสียความกล้าไป
ไม่เห็นจำได้เลยว่าไมโลพูดอย่างนี้กับฉันมาก่อนนะทันใดนั้น ฉันก็สัมผัสได้ถึงแรงกระเพื่อมเหมือนตอนที่เจอในแลบเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่รู้ใช่ไหมว่าพูดกับฉันได้ทุกเรื่อง ฉันเป็นเพื่อนสนิทของนาย
ใช่ๆ แน่นอนก็ประเด็นนั่นนั่นแหละ พวกเรารู้จักกันมานานแค่ไหนแล้วนะ สี่ปีหรือเปล่า ตลอดมาความจริงคือเจนนิเฟอร์ ฉันมีเรื่องอยากสารภาพกับเธอ
อะไรเนี่ย
ฉันคิดว่าฉันชอบ
ทันใดนั้น ฉันก็เริ่มทำเสียงเลียนแบบอีกาอย่างสิ้นคิด พระเจ้านั่นมันอะไรอะเสียงอย่างกับนกถูกเชือดเลยอะก้าก้าก้า
มันฟังดูไม่เหมือนนกจากโลกนี้เลยอะ
รถที่จะไปส่งคุณเจนนิเฟอร์พร้อมแล้วครับ
ดึกแล้วฉันกลับก่อนนะ มาอัปเดตด้วยถ้าเจอนกน่าสงสารนั่นแล้ว สาวน้อยเจนขึ้นรถไปแล้วทว่าไมโลยังยืนอยู่อย่างนั้น ก่อนที่เขาจะเดินคอตกกลับเข้าไปในบ้าน ฉันเองยังยืนตะลึงอยู่อย่างนั้น และได้ยินเสียงไมโลจากข้างหลัง
เฮ้ย ไปกันได้เหรอ
ฉันหันไปจิกหัวเขา ทำอะไรลงไปอะ
ฮะ มาทำฉันทำไมเนี่ย
นายทำอะไรลงไป
อ้อยถอยไปนะเลิกดึงผมได้แล้วเป็นบ้าอะไรของเธอฮะ
นายทำอะไรสักอย่างไมโลฉันรู้ว่านายทำฉันไม่เห็นจำได้เลยว่านายเข้าหาฉันแบบนั้นเพื่อบอกชอบฉันและทำไมเมื่อกี้ฉันเห็นนายในอดีตเกือบจะบอกชอบฉันกันล่ะฮะ
ให้ตายเธอคิดไม่ถึงว่าจะบอกกันตรงนี้แล้วเธอจะมาเห็นนะโอ้ย
นายทำอะไรบอกมานะ
ก็ได้ก็ได้จะจำคืนที่เธอโทษว่าฉันไม่มีความกล้าพอที่จะพูดอะไรได้ไหมล่ะ แถมเธอยังเซ็งกับชีวิตและหวังให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปจากเดิม เพราะงั้นเมื่อวานตอนที่เธอหลับฉันจึงแอบเข้าไปในห้องไมโลที่มักจะจดบันทึกเพื่อเตือนตัวเองประจำแล้วเขียนโน้ตไว้ว่าฉันต้องบอกชอบเธอคืนนี้ที่ฉันทำก็แค่กระตุ้นตัวเองเมื่อสมัยก่อนก็แค่นั้น
แค่นั้นเหรอล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ยนายจะเปลี่ยนเหตุการณ์ครั้งใหญ่เลยนะไมโลนายเป็นคนบอกกฎการข้ามเวลาและพร่ำบอกฉันว่าห้ามเปลี่ยนอะไรแท้ๆแต่นายเล่นจะเปลี่ยนโชคชะตาของเรางั้นเหรอ
นึกว่าเธอต้องการแบบนั้น
ไม่ใช่อีกต่อไปแล้วนายควรจะพูดตั้งแต่อดีตสิ
ก็กำลังทำอยู่นี่ไงทำไมผู้หญิงเข้าใจยากนักนะ
ไม่ถ้าตัวนายในอดีตบอกกับฉันว่านายรู้สึกยังไงนั่นอาจจะทำให้ฉันตัดสินใจที่จะบอกเลิกกับอเล็กซ์และไทม์ไลน์ของฉันก็จะเปลี่ยนไปตลอดกาลและถ้าฉันกลับไปปัจจุบันมันก็จะไม่ใช่ปัจจุบันแบบเดิม
ก็ไม่แย่เท่าไหร่นี่ เราพลาดโอกาสไปฉันเลยจะแก้ไขเธอเองก็บอกไม่ใช่เหรอว่าอเล็กซ์ก็จบไม่สวยอ่ะ
ฉันมีลูกกับอเล็กซ์พวกเขาคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เคยเกิดขึ้นกับฉันถ้าอเล็กซ์กับฉันไม่ได้ลงเอยกันพวกเขาก็จะไม่ได้เกิดมา นายจะลบการมีอยู่ของพวกเขาไปจากฉัน
โอเคงั้นฟังนะฉันรู้ว่ามันฟังดูแย่แต่ถ้าไทม์ไลน์เปลี่ยนไปเธอก็จะไม่มีความทรงจำของลูกๆในปัจจุบันมันจะไม่เคยเกิดขึ้นและต่างไปโดยสิ้นเชิง
ฉันแทบกลั้นอ้วกไม่ไหวกับสิ่งที่นายคิดจริงๆในตอนนี้ฉันรู้ว่าพวกเขายังอยู่และนั่นคือทุกอย่างของฉันไม่ว่ากี่ครั้งต่อกี่ครั้งฉันก็จะขอมีชีวิตแบบเดิมเพียงเพื่อให้พวกเขาเกิดมาและนายเกือบจะทำลายไปทั้งหมดฉันจะไม่มีวันให้อภัยนายเรื่องนี้เด็ดขาดเลย พาฉันกลับบ้านเดี๋ยวนี้
เจน ฉันขอโทษ ฉันคิดมาน้อยไป
อย่ามาพูดกับฉันฉันไม่อยากมองหน้านายด้วยซ้ำ พอเรากลับถึงปัจจุบัน ไมโลก็พูดแค่
ฉันขอโทษ
แล้วหายไปในความมืด ในใจฉันยังคงเต็มไปด้วยความโกรธและรู้ว่าฉันอาจจะไม่ได้เจอเขาอีกแล้ว ฉันกอดลูกๆแน่นเป็นพิเศษเมื่อได้เจอกับพวกเขาไม่กี่วันต่อมาเรานั่งดูข่าวการแพร่กระจายเป็นวงกว้างราวกับไฟป่าของซีโนไวร็อกไวรัสทว่ารัฐบาลประกาศอย่างมั่นใจว่าจะสามารถผลิตวัคซีนได้โดยเร็วที่สุดภายในหนึ่งสัปดาห์ฉันถอนหายใจอย่างโล่งอกเมื่อรู้ว่าพวกเราปลอดภัย จากนั้นไม่นานฉันก็เดินทางกลับไปเยี่ยมพ่อเขาอาศัยอยู่อย่างสันโดษมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาและฉันเคืองเขาเล็กน้อยเพราะฉันคิดว่าเขาน่าจะรู้ความจริงมาตลอดว่าทำไมแม่ถึงจากไปพ่อคะอย่าถามว่าหนูรู้ได้ไงแต่หนูรู้ว่าแม่มีส่วนร่วมในโครงการลับของรัฐบาลเกี่ยวกับซีโนไวร็อกไวรัสหนูควรจะได้รู้คำตอบ ถ้าพ่อรู้อะไรมากกว่านั้นช่วยบอกหนูทีเถอะค่ะ จนแล้วจนรอดพ่อก็ยอมบอกฉัน
พ่อรู้มาก่อนว่าแม่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ แต่งานของแม่ถูกปิดเป็นความลับ คืนนั้นที่แม่จากไป แม่บอกเพียงว่าแม่มีส่วนร่วมในโครงการนอกกฎหมาย เกี่ยวกับการคิดค้นไวรัสเพื่อใช้เป็นอาวุธชีวภาพ โครงการปิดไปแล้ว ทุกคนที่เกี่ยวข้องถูกตีตาว่าเป็นอาชญากร เพราะงั้นแม่เลยต้องเก็บข้าวของและหนีออกจากประเทศโดยด่วน พ่อแค่อยากจะปกป้องลูก ไม่อยากให้ลูกมองแม่เป็นสัตว์ประหลาด อันที่จริงพ่อติดต่อแม่ไม่ได้อีกเลย
หนูขอโทษที่ปล่อยให้พ่อแบกภาระคนเดียว พ่อน่าจะบอกหนูบ้างนะคะ
พ่อเองก็คิดแบบนั้น เราจะได้ไม่ต้องแยกห่างกัน
เรายังแก้ไขมันได้นะคะ ความจริงเกี่ยวกับแม่เป็นเรื่องขมขื่นที่ต้องยอมรับ แต่คงดีกว่าถ้าเราข้ามมันไปได้ ฉันได้ใกล้ชิดพ่ออีกครั้ง ฉันรู้สึกสงบสุขยิ่งขึ้นหลังจากตัดสินใจเลิกกับอเล็กซ์ หรือค่อนข้าง รู้ไหมอเล็กซ์ ฉันเสียใจที่นายไม่ได้เดินบนเส้นทางนักฟุตบอลที่ฝันไว้จริงๆ ฉันรู้ว่ามันสำคัญกับนายมาก
อ๋อ ว้าว ขอบคุณนะ มันแย่มากจริงๆ โอ๊ย นี่เธอเตะฉันทำไม
นั่นก็หานอกใจ อย่าปฏิเสธล่ะ ฉันรู้ว่านายทำ
อะไรนะ ตอนไหน
คิดเยอะๆ ย้อนไกลๆอเล็กซ์ เดี๋ยวก็นึกออกเอง แล้วก็ทำตัวให้มันดีขึ้นด้วยล่ะ การได้เห็นตัวฉันในอดีตทำให้ฉันนึกถึงความฝันที่ครั้งหนึ่งเคยมี ฉันตัดสินใจเรียนต่อปริญญาเอกอีกครั้ง และใช่ มันยากมากที่เรียนและเป็นแม่คนไปด้วย แต่ฉันมีความสุขอย่างมากในรอบหลายปี ความโกรธที่มีต่อไมโลค่อยๆเบาบางลง ฉันอยากจะคุยนะ ทว่าหาตัวเขาไม่เจอเลยนี่สิ แต่แล้วโชคชะตาก็นำพาไป วันหนึ่งขณะที่ฉันวิ่งตามรถบัสอยู่ แล้วก็บังเอิญชนเข้ากับเขา ชนแบบชนจริงๆนะ
โอ้ยอย่าต่อยนะขอร้อง ฉันเจ็บมากพอแล้วกะโหลกเธอหุ้มเหล็กไว้หรือไง
ไม่เหมือนฉันที่ชนเข้ากับหมอนข้างนุ่มๆ เพราะนายเลยฉันถึงตกรถ
ยังไงเธอก็ขึ้นรถนั่นไม่ทัน ไหนๆแล้วก็ไปดื่มกาแฟคุยกันไหมล่ะ
เอาสิ แต่ไม่เอาคาเฟ่นี้ ฉันโดนแบนอยู่
ถ้างั้นขอฉันพูดของฉันก่อนโอเค ฉันได้ทำเรื่องโง่เง่าลงไป และสิ้นคิดมากที่พยายามเปลี่ยนไทม์ไลน์ซึ่งตัวฉันเองก็รู้ดีที่สุด ไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าหลังเลิกกับอเล็กซ์เธอจะหันมาคบกับคนอย่างฉัน หรือความสัมพันธ์เราจะไปได้ไกลแค่ไหน สุดท้ายฉันก็อาจจะไม่ได้สานต่อเรื่องการท่องเวลา แล้วเราคงไม่ได้ย้อนไปแก้ไขวัคซีนนั่น ฉ- ฉันไม่รู้ผลที่ตามมาจากสิ่งที่ทำด้วยซ้ำ เป็นไอ้ขี้ขลาดที่ซ่อนตัวอยู่หลังคำว่าถ้า ขอบคุณที่หยุดฉันไว้ได้ทัน ฉันอาจจะขอมากเกินไป แต่พอจะมีโอกาสที่เราจะเห็นตรงกันไหมว่าฉันคือไอ้โง่ที่สักวันเธอจะให้อภัย
ฉันเองก็เคยชอบสงสัยและคาดหวังชีวิตที่ต่างออกไปเหมือนกัน แต่ฉันรู้แล้วว่าบางทีสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบที่เกิดขึ้นแล้วนั้น มันคือผลลัพธ์ที่เยี่ยมที่สุดสำหรับเรา ฉันอยากจะเชื่ออย่างนั้น และฉันว่าเราควรเริ่มทำความรู้จักกันใหม่หลังจากหลายปีมานี้ เรามาเริ่มต้นกันใหม่ตั้งแต่ที่นี่ดีไหม
ไง ผมไมโล นักวิทย์บ้างานที่ชอบท่องเวลา อ่อนเรื่องแสดงอารมณ์ทว่ากำลังปรับปรุง
สวัสดีค่ะ ฉันเจน แม่ลูกสาม ครูสอนวิทยาศาสตร์และนักเรียนปริญญาเอกกำลังเข้ารับการบำบัดเรื่องระงับความโกรธ
เยี่ยมเลย งั้นผมขอถามคุณอีกอย่างหนึ่งได้ไหม
ว่ามาสิ
อยากใช้ชีวิตที่เหลือกับผมไหมครับ?